เดินมาหาไม้จะไปสอยลูกตะขอนะคะ เอฟ ซี เจอเจ้ากบนะคะ เจ้ากบน้อย เอ้า กระโดดแล้วกระโดดแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ อันนี้น้ำนะคะ แต่ก่อนเป็นแปลงนานะ เรายังดำนาอยู่นะปี ปีที่ผ่านมา แต่ว่าสองปีแล้วที่เราไม่ได้ทำนา เพราะว่าน้ำมันเยอะนะคะ เอฟ ซี น้ำมันเยอะ ต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยต้นผัก ผักพายใหญ่ที่เราเอามาปลูก ตอนแรกมันจะเป็นครัวอยู่ตรงนี้เนาะ ตอนแรกเราจะทำครัวกันอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นหลังบ้านลุงพันธุ์นะคะ น้ำมันลึก ผักมันก็เลยขึ้นนิดเดียว ตอนนี้ก็หอยยึดคลองแล้วนะคะ หอยเซอรี่ยึดคลอง เป็นที่วางไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดน้ำแล้วนะคะเนาะ ปิดน้ำแล้ว โอ้โห ปลาวิ่ง แปลงนี้ก็ปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ น้ำปิดไว้แล้วนะคะ เพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงแล้วนะคะ เราต้องปิดน้ำ อะไรอะไร โอ้โห เจ้าปูเจ้าปลา เจ้าปูตัวใหญ่ แล้วก็ฝูงปลา โอ้เยอะมากเลย อันนี้ก็แตกยอดงามงาม เก็บไปเผื่อลุงช่างจะกินกับป่น กับแจ่ว หรือว่าฝนจะตกหรือบ่ ทำไมท้องฟ้ามืดครึ้มละ โอ้ นี่นะคะ ติดแล้วนะคะไม้ฝาเซอร่า
มันไม่บอกว่าหมักหมักกะคอหรือหมักยังไงจะวันน่ะ
ลูกตะขอ
ลูกตะคอ จักมาแต่ใส่ลูกตะคอ
ลูกมากคอ
ลูกมาข้อกับมาข้อเลยลูกตะคอ
ค่ะ
มันบ่มีดอกลูกตะคอ
นี่นะคะ ติดได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะไม้ฝาเซอร่านะคะโอ้ยกินแล้วสิติดใจเด้
โอ้ยไปเลยแม่ยังไม่ให้กินข้าวอิ่มนี่
อ โอ้โห เนาะ ดอกกุหลาบทำไมมันงามแท้ แม่นอนรอแม่อยู่นี่บ่ลูก
วันนี้วันศุกร์
นี่แหละเนาะ อืมมาดาไว้ไหนดี
หืม
โอ้โหคุยไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องเลย คุยเรื่องอะไรไม่รู้
นั่นไงเอาไปมาเอาบันไดอยู่ จิโกไปเอาบันไดอยู่
เปลี่ยนเรื่องนะแล้ว
คุยเรื่องเศษอาหารเอาใส่ข้าว ให้หมาที่มันจรจัดอยู่แถวนั้น
ข้าวให้หมาตรงละตีมันจะน้อย
เข้าใจอยู่ค่ะเอาไปเทที่นู่นที่ท้ายสวน
เราจะไปเทตรงจุดไหนดี
ค่ะ
เราจะไปเทไว้ตรงจุดไหนดีให้มันมากินกันเองนะ
นู่นไงค่ะหลังสวน
โดยที่ไม่ต้องมาใกล้เราอ่ะ
ติดสวนยางนู่นแหละค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะบอก พ่อใหญ่คนนั้นด้วยเนาะ
ค่ะ
ว่าเราจะเอาไว้ตรงนี้ไว้ให้หมา มันมากินหมาจรจัดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ เราจะเอาไปเทไว้ท้าย
อย่างน้อยกลางคืนมันก็จะวิ่งไล่คนให้เราอยู่
ท้ายทุ่งนู่นแหละค่ะ
โอ้ยมัน
หืม
เออได้ประโยชน์
มันมานี่แต่มันไม่ใช่แหล่งอาหารมันจะไม่มันจะมาแค่เวลามันอิ่มแค่นั้นเอง
เออถ้ามันเคยกินจุดนู้นมันก็จะไปกินอยู่จุดนู้นมันก็จะไปรออยู่จุดนู้น
ใช่ถึงเวลามันจะไปกินตรงนู้นหมาน่ะมัน
ค่ะ
นอกกับเลย
ไปเฝ้านั่นน่ะ
กินอิ่มแล้วก็นอนกลางเดือนพุ่นแหละมองเย็นๆพุ่น
กลางเดือนมันเย็น
โอ้ยอยู่ลานตู้เนาะ
ครบครบ
น้องจิโกเอาลังมันขึ้นไปนะคะพอดีมันมี ลูกมันตกลงมานะคะ
เห็นไหมเห็นทางเข้าไหม
อืม
ลูกมันตกลงมาก็เลยน้องจิโกก็เลย
เดี๋ยวแม่นะมาเนี่ยมันจะไปหาอาหารนอก
เอาขึ้นไปนะคะเอาลังขึ้นไปไว้ที่เดิม
มีสามสี่ตัวหนึ่ง
อ๋อมีสามสี่ตัว พอดีมันหล่นลงมา
ปิดทางมันไหมน่ะทางมันเปิดอยู่ใช่ไหม
เปิด
ไปไหน เอาไปไหน
อืม แม่มันก็ร้องอยู่
โอ้ยกีรังนี่กีปังนี่กีนก
ลูกมันมีสามสี่ตัวป่ะจิโก
ครับ
สามสี่ตัว
เอากล้องส่อง ไปส่องลูกนกนี่ นั่นแหละ
เมื่อกี้นะมีลูกนกตกลงมานะคะจิโกนะคะโอ้ เขาเรียกว่า
นี่รังนก
มีอยู่สามสี่ตัวนั่นนี่ มีแต่รังนกทั้งนั้นนะคะเต็มอยู่ไม่ว่าจะซุ้มประตูหัวใจไม่ว่าจะ ทางไหนนะคะ
ก่อนนี้ก็มีงู
เออนั่นแหละน้องจิโกก็เอาขึ้นไปนะคะ แม่ดาเก็บนะคะยื่นให้น้องจิโก มันหล่นลงมาตัวหนึ่งนะคะอยู่ข้างบนอีกสองนะคะปกติลูกนกก็จะมีแค่สามนะคะ ปกติลูกนกก็จะมีแค่สามหรือไม่ก็สี่
โอ้ย
กับข้าวนะคะ ก็มี
ผู้นี้เนี่ยทำอยู่คนเดียวเนี่ย
ต้มแล้วก็มี
น่าจะกินต้มแซ่บ
ป่นปลาทูนะคะมีต้มไก่นะคะ
โอ้ยมันกับบ่คือหนาอีนี่เนาะ
มีทอดปลา
อีนี่ก็ต้มสิเกลืออย่างเดียวเลยไอ้พวกเอ้ย
มีโพสดน้ำโคกๆเลยแซ่บหลายแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลายนะคะ
แปลกได้บ่ฮู้ว่า
ส่วนผักสดนะ
ฮู้ได้เมนูได้เมียเฮ็ดน่ะจำจำแม่นน่ะได้
อันนี้ค่ะอันนี้ได้
โอ้ยยามน่ะเล็งมาใส่มาดูหมดเลยบ่ทันได้บอกนะครับใหญ่ๆเลยผม
อันได้แปดดิ
ไปเราเอาลูก
นี่ ข้างใน
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ น้องจิโกนะคะได้ช่วย ลูกนกนะคะ
พี่โกสวดมนต์ไม่ได้ไหมพี่โกไม่ใช่แต่แต่อยู่ได้ใช่ไหมอยู่ได้แต่นั่งไลฟ์สดอยู่ด้วยได้ใช่ไหมได้ก็ลองไปฟังดู
ไอ้ที่แม่ลูกเขาบอกว่าเขาจะให้มาขอ
มันโปรโมทว่า จากที่ดีเรามีหมากคอ
นะ
เผ็ดมาก
หมากอันนั้นก็ดีนะเสือ หมากชั่วโมงน่ะก็โอเคนะเป็นยาระบายได้อย่างดีมากเลยนะ โอ้ยลุงช่างไปแล้วเนี่ยไปรับนักเรียนแล้ว
จักหายากละมักสมงก็ได้
หายากแล้วมันอยู่ภูเขาคนเด้อ
ยอดมันก็กินได้ใบมัน
พอกินข้าวอิ่มก็ไปรับน้องๆนักเรียน
พอเพิ่มมีเสื้อสีฟ้า
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบได้
ผักนอกพัน
สะอาดขนาดได้อยู่ในทางดอกไม้อยู่เลยนั่นน่ะ
ผักนอกพันเขาเอิ้น
อืมไม่ได้เก็บมาทั่วที่
ผักบอกบ้านเฮาเนี่ยน้อยๆนะเห็นบ่
อยู่อัน
ใบน้อยๆนะ
อยู่กระถางดอกไม้อยู่หมองอัน ศาลพระพรหม
อันนั้นแหละเป็นยานะ
อืมอืม
เป็นเรื่องเสือที่ให้ไม่จบอ่ะอยู่ในกระดาษ
ปิ้ง ปิ้ง ปิ้ง
สองจิตสองใจ จะไปซื้อเค้กหรือไม่ไปดี ซื้อมามันก็ไม่กิน
อย่ามาลดแล้วแล้วงานแล้วมาลดละกินนะเบิ่ง
นี่นี่พวก
พี่เด็กบอก
ตีน
เค้กก็บ่มีผู้กิน
นี่ตีนนี่
อยู่นะ
เอาก็กดกันนั่นดิ สติกเกอร์เด้บ่เห็นบ่สติกเกอร์ เค้กวันเกิด Happy birthday to you กดแปลกไปละ
เสือต้องส่งลายเสือเองดิ
ได้
โอ้ย
เครื่องที่มีลายไม่ได้เอามา
อืม
ย่ามเกี่ยวเข่าตะกี้ ไปเกี่ยวเข่ากับแน่ บักข้อมันอยู่โพนได้เกี่ยวเข่าปะ มันหล่นลงมา จมน้ำอยู่ก็แกะกินแกะกิน
แซ่บบ่
ได้ยินไหมลุงบอกสวดมนต์
แคบแล้วมันไหลเลยนะ
เอ้า กูตั้งนาน
นะ
ถ้ามันสุกมันหวานแล้วเนาะ
เออมันมันกาบบางนะมันหวาน
อืม
ยากระบอก
ไม่ใช่มันจะไปสู่ศาลา คือจะมีคนเดียวมันไม่มีเวลาไป
ไม่ถูก
ศาลาจำลองนะ ต้องดูแล้ว
หัวพระก็ค่อยเป็นคนถูกแล้วค่อยเห็นยาย
อืมพ่อก็บอกย่าอยู่ บอกไม่ได้ก็คงถูกแล้ว
อืมถ้ายายมาอยู่ก็ถู
เอาฝากค่อยฝากค่อยแล้วค่อยกันอยู่จะกลัวค่อยมีเวลาไป
วันจันทร์เรามานะคารามานะ เราให้ลูกให้เต้าเรากราบวันแม่ซะก่อนวันแม่วันที่วันจันทร์บอก
อีเบ๊บอก
ผู้ใดกะยา
อืม
ย่าอาชีกะยา
อืม
โอ้ยตุกนะ
น้องสาวแกมาจากกรุงเทพสองคนใช่ไหม
อืม
อีตุกกับผู้ใดผู้หนึ่งนะ
อืม
จอยนะคู่กันนะ รุ่นเดียวกับทางดำเนี่ย
อะไรไปดูป่ะ
ขนมไม่ได้ ขนม ย่าบอกว่าเขาให้เอามากินตรงนี้แต่ค่อยจะเอา
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี